พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
สวัสดีเพื่อนๆ ถ้าคุณป่วยเราจะช่วยให้คุณหายดี ที่นี่คือโรงพยาบาลเบบี้ชาร์ควันนี้เรามาช่วยกันรักษาเพื่อนๆที่ไม่สบายกันครับ หา ใครจะมาโรงพยาบาลวันนี้นะ โอ้ เพื่อนนักล่านั่นเอง ผมกลัวนะ แต่ว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ ทุกคนเข้ามาในโรงพยาบาลกันเถอะ คนแรกคุณสิงโตเชิญเลยครับ คุณเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
ผมสู้กับเสือแล้วผมบาดเจ็บ โอ้
คุณมีแผลใหญ่มากที่หัว
โอ้ยโอ้ปวดตุบมันปวดมากเลย โอ้
เยอะ
ย
ผมจะรักษาให้เดี๋ยวนี้เลย เพื่อนๆ วันนี้จะช่วยผมกับพยาบาลอีกไหม
อะไรเนี่ยหน้าหล่อๆกับแผงคอของฉันดูไม่ได้เลย
อ้อ รักษาแผลแล้วเดี๋ยวก็หายครับ เรามาเช็ดหน้ากันก่อน โอเค หน้าตาหล่อเหลาเกลี้ยงเกลา
ไอ้ หล่ออะไรขนาดนี้
มาดูแผลกันเลยดีไหม หอแว่นขยายกับยาทาแผลอยู่ไหน อันนี้หรือเปล่า
อืม อร่อยมาก
หอ มันไม่ใช่แว่นขยายนี่ มันคือขนม โห เชื้อโรคเต็มเลย
เอาเจ็บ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 
เก่งมากเลย เดี๋ยวคุณก็หายแล้ว เราต้องแปะ พลาสเตอร์ยาไว้ ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปในแผล โอเค คุณจะไม่เจ็บแล้วครับ
คุณสิงโตดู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 ตอนนี้คุณดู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 หายเจ็บแล้วดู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 เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ขอบคุณที่รักษาผม ผมจะออกไปเที่ยวเล่นแล้ว
ผมดีใจที่คุณหาย อย่าทะเลาะกับเพื่อนอีกนะ พวกคุณต้องรักกันไว้
<laughs>
คุณเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
ผมไปตกปลาแล้วหางโดนปลากัด อ้าวโอ้
ปลาปิรันยามันกัดหางของคุณ
เอาวิเอาเอาวิเอาเจ็บหางเหลือเกิน
โห คนจะเจ็บมากนะครับ เราจะช่วยรักษาครับ ก่อนอื่นเราต้องเอาปลาปิรันย่าออกก่อน เราจะทำยังไงดีนะ
เอามันเจ็บมาก
ทนหน่อยครับ เดี๋ยวพยาบาลจะรักษาให้นะครับ 1 2 3เรียบร้อยดีมากเพื่อนๆเราเอาปิรันย่าออกหมดแล้ว เราจะใส่ยาที่แผลเพื่อฆ่าเชื้อโรค หามียาสองชนิดให้เราใช้เราจะเลือกอันไหนดี โอเค เลือกหลอดที่สองดีกว่า
อะไรนะรีบรักษาเราเข้า
ผิดแล้วนี่ไม่ใช่ยามันคือสี ขอโทษครับผมจะทายาให้เดี๋ยวนี้
เอา
เจ็บใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะ เราต้องพันแผลด้วยผ้าพันแผลมันจะได้ไม่ติดเชื้อ ใช้ผ้าพันแผลสีอะไรดี โอเคใช้สีม่วงดีกว่า ว้าวขอบคุณทุกคนมากจากว่าหายแล้ว
เสือจากกัว
ดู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 ในตอนนี้ดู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 หายดีแล้วดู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 เรียบร้อยแล้ว
หางผมกลับมาแล้วคุณหมอพยาบาลและเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนมาก
คุณเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
ที่ใต้เท้าของฉันนั้นมันบาดเจ็บ
คุณไปเหยียบโดนเสียน้ำแล้วล่ะ
โอ้ยโอ้ยมันปวดมากโอ้ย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 
คุณคงเจ็บปวดมาก เราจะรีบรักษาให้ เราต้องดึงเสี้ยนหนามออกมาก่อน เพื่อนๆเราจะค่อยๆดึงมันออกมาช้าๆ เสี้ยนตำเข้าไปลึกมาก โอ้อีกนิดเดียวนะเพื่อนๆ เรียบร้อยเยี่ยมมาก
โอ้ยเจ็บจังเลย
ออกหมดแล้วนะคุณคงเจ็บมากแต่คุณเก่งมากเลย ตอนนี้มาใส่ยากัน เราฆ่าเชื้อโรคหมดแล้วพยาบาลคุณยอดเยี่ยมมาก ทายาแล้วเดี๋ยวแผลของคุณก็หาย ใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่พันผ้าพันแผลไว้ รักษาเสร็จแล้วครับคุณไม่เป็นไรแล้ว <laughs> ดีใจจังคุณหมีหัวเราะได้แล้ว <laughs> โอ้คุณหมีดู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 ในตอนนี้ดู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 ไม่ปวดแล้วดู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 เรียบร้อยแล้ว เวลาเดินระวังด้วยนะ ตอนเดินต้องมองถนน <laughs> ทุกคน คุณต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะ
ขอบคุณคุณหมอและพยาบาล
ขอบคุณนะ เราช่วยเหลือเพื่อนที่เจ็บป่วยได้ คราวหน้าเราจะมาช่วยพวกเขากันอีก บาย
สวัสดีเพื่อนๆ ลองเล่นเกมที่สนุกสนานของพวกเราบน Pinkfong Plus กันเลยครับ ลองเล่นเกมฟรีกันได้เลยเดี๋ยวนี้ครับ